สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านนะคะ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขของอาจารย์เจี๊ยบเอง แล้วก็ตัวเลขแม่ชีมัดรวมกันนะคะสองสำนัก ยังไงก็ติดตามรอไว้นะคะ จะบอกว่าตัวเลขแม่ชีเข้าสี่ตัวแตก แม่ชีเข้าสี่ตัวแตกเลยนะคะ ที่ผ่านมาตัวเลขก็เข้าปังบ่อยๆนะคะ ที่ผ่านมาเข้ามาบ่อยๆ แต่บางท่านอาจจะไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกตว่าตัวเลขของอาจารย์ท่านไหนเข้าปังมากด้วย เพราะว่าหลายอาจารย์หลายสำนักอาจจะมองข้ามไป วันนี้แอดก็จะไม่ให้ดูตัวเลขอาจารย์เจี๊ยบและแม่ชี เพราะที่ผ่านมานะคะ สมาชิกในกลุ่มบางท่านนะคะ ได้ใช้หนี้กันไปหลายแสนหลายท่านแล้ว เพราะว่า บางท่านเก็บสถิติสถิติแต่ละอาจารย์นะคะ ถ้าเก็บสถิติจะพอรู้ว่าตัวเลขอาจารย์ท่านไหน โดยประมาณว่า หลุดงวดเดียวหรือสองงวดยังไงก็ต้องเข้าแตก เขาเรียกว่าถ้าหลุดแล้วยิ่งต้องตาม แต่ตัวเลขทุกอาจารย์ย่อมมีเข้ามีหลุด อาจารย์แต่ละท่าน ปังอยู่แล้ว ตัวเลขแม่นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นความสัตย์จริง เขาเรียกว่ายังไงก็ต้องมีเข้ามีหลุดอยู่ที่ว่าเอาที่เข้าบ่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ยังไงเข้ามาแล้วก็มีคำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง เขาเรียกว่าเสี่ยงสูง เสี่ยงเสมอเมื่อลงทุน พิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าเดาชอบก็คือติดไว้ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านได้เลย ไม่มีใครมาบังคับเราได้ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน ไม่มีใครบังคับให้ออกจากกระเป๋าได้ ดุลพินิจของตัวท่านเอง พิจารณาดูเอาก็เป็นคำเตือนนะคะ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบตัวไหนจัดไป ชอบอาจารย์ท่านไหนจัดไปไม่ชอบคือเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่เอามาฝากเท่านั้น แต่ว่าที่เอามาฝากก็คือแม่นๆทั้งนั้นเลย ถึงช่องเราจะเป็นช่องเล็กช่องน้องใหม่ แต่ตัวเลขขอบอกรับประกันว่าไม่เป็นรองใครแน่นอน ติดตามไว้นะคะ เอามาดูตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอามาดูตัวเลขกันเลยนะคะ ดูตัวเลขไปพร้อมๆกันของอาจารย์เจี๊ยบเอง ก็คือแอดเองนะคะ ลาวพัฒนาให้วิ่งกับรูดไปที่เลขสามกับเลขเจ็ด สามกับเจ็ดจับเลขวินให้ สองเก้าสามเจ็ดศูนย์ สองเก้าสามเจ็ดศูนย์ สามตัวสามชุดก็คือ สองสาม เก้า เก้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ สองตัว สองตัวสีแดงคือตัวเน้นนะคะ สาม เก้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ และ สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ และ สาม ศูนย์ รองไปที่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า และ สอง สาม อ้าว ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาปี หกแปด ชื่นชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านอย่าลืมนะคะ ตัวเลขของอาจารย์เจี๊ยบได้ปลดหนี้เขาเรียก เอฟ ซี ได้ปลดหนี้กันหลายแสนหลายท่านแล้วนะคะ ถึงเราจะเป็นอาจารย์ที่ยังไม่ดังน้องใหม่แต่ตัวเลขขอบอกไม่เป็นรองใครนะคะ มาดูตัวเลขแม่ชีแม่ชีแตกดัง อืม เปียงปังเลยนะคะ แตกจริงแตกจังไม่รู้ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าแตกจริงๆสี่ตัวแตก สามตัวแตก สองตัวแตกเห็นไหมคะ ตัวเลข เอ่อ มาที่ เจ็ดสี่แปดศูนย์ เจ็ดสี่แปดศูนย์ สี่ตัวแตก ไม่ว่าจะเป็น สามตัวแตกและ สองตัวแตก เด้งบนล่างมีทั้ง เจ็ดสี่ ทั้ง สี่แปดศูนย์ แล้วก็ แปดศูนย์ ไม่อยากจะกรี๊ดมากๆ กรี๊ดจริงๆ เพราะว่าแตกจริงๆ ไม่รู้จะจับยังไงแตกมากแตกมายมาตามกันต่อนะคะ อืม ก็แอดก็อยากจะบอกนะคะว่า เอ่อ แตกสี่ตัวแตกแล้วมีโอกาสมาอีกไหม มีโอกาสอีก เพราะฉะนั้นแต่เลขวิ่งรูดสำคัญวิ่งรูดคือสำคัญนะคะว่า เอ่อ จับคู่เข้าหรือเปล่า แอดไม่รู้ แต่วิ่งรูดสำคัญยังไง แอดมั่นใจว่าจะต้องมาปกติจะเป็นแบบนั้นที่แอดสังเกต เอามาดูตัวเลขกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ลาวพัฒนาวิ่งกับรูด ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์มาอีกแล้วเหรอ ชนหลายสำนัก ชนอาจารย์พัด ชนอาจารย์แม่ แต่ตัวเลขอาจารย์จะไม่ตรงกันเลยไปทาง เขาเรียกทางใครทางมันเลย แต่ว่าแม่ชีอาจารย์พัดอาจารย์แม่ เข้าคล้ายๆกัน เอามาดูเลขวิน หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด สามตัวสามชุด หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง คือชุดเดียวกันกลับไปกลับมาเท่านั้นเอง แล้วก็ สองตัวเน้นๆคือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปด และ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปด และ ศูนย์แปด อันนี้คือชุดเน้นรองไปที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด และ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด และ หนึ่งเจ็ด ลาวพัฒนา ยี่สิบสอง ตุลาปี หกแปด เป็นไงคะ ได้ตัวเลขได้เห็นตัวเลขแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าตัวเลขชนกันชนกันหรือไม่ไม่ชนก็ต้องไปลองจับลุ้นเขาเรียกว่าอาจารย์ทุกท่านลองเขียนออกมาดูว่าแต่ละอาจารย์ตัวเลขอะไรไปจับคู่ชนก็ได้ถ้าไม่เอาตามที่อาจารย์เขาจับให้ลองไปจับคู่ชนแอดก็อยากให้ถูกทุกๆคนเลยก็พยายามหาสิ่งที่เขาเรียกว่าตัวเลขที่คิดว่าใช่อยากให้แอดลงอาจารย์ท่านไหนบ้างตามอาจารย์ท่านไหนก็ทักทายเข้ามาได้ใต้เมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยแอดกราบขอบพระคุณแม่ชีกราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านแอดก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามและรับชมยังไงก็ อยากเปิดโชคเปิดดวงขอให้ได้รับโชครับทรัพย์เฮงๆปังๆไปพร้อมๆกันใกล้จะปีใหม่แล้วก็อยากให้ถูกทุกๆคนจะได้มีเงินเขาเรียกว่ากลับบ้านทุกคนไปทำงานต่างเมืองในเมืองก็ต้องกลับไปบ้านนะคะกลับไปเพื่อดูแลหาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานนะคะก็เขาเรียกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่จุดนี้ก็หวังกันทั้งนั้นเขาเรียกมีความหวังมีความหวังบางท่านอาจจะมีมากมีน้อยก็ต่างกันไปแต่ทุกคนมีความหวังคนรวยจริงๆเขาก็ไม่ได้มาสนใจตรงนี้อยู่แล้วก็เป็นที่รู้กันยังไงแอดในนามอาจารย์เจี๊ยบและอาจารย์โยก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้โชคดีเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปนะคะเอ่อเขาเรียกสองทุ่มครึ่งขอให้ทุกท่านมีเฮไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านนะคะคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ